ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาวรถบรรทุกสำหรับคลิปนี้จะพาดูกับเจ้า Isuzu GXZ นะครับคันนี้ เป็น Isuzu ปี 55 นะครับกับ มันอยู่กับเรามาเกือบ 3 ปีแล้ว เราจะพามาดูว่าเราตกแต่งซื้ออุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ Isuzu ปี 55 เนี่ยดูแลได้ประมาณไหนสภาพอยู่ประมาณไหนอยากที่เพื่อนๆเห็นสภาพประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาดูอย่างละเอียดทั้งข้างในทั้งข้างนอกแล้วก็ มีซื้ออุปกรณ์อะไรตกแต่งไปราคาประมาณเท่าไหร่เราจะแจ้งอยู่ในคลิปนี้เลยนะเดี๋ยวพาชมมา ก่อนอื่น ขอดูรอบๆก่อนอันนี้ก็อุทุมพร ขอบคุณมือกล้องสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เตอร์สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนี่ก็คือมือกล้องนะครับ โอเคแค่นั้นแหละเดี๋ยวถ่ายเอง นี่นะครับประมาณนี้ก็คือก่อนอื่นก็พาดู รอบๆก่อน แป๊บนึง นี่ก็คือเราล้างมาสภาพ กับล้างอัดฉีด
อันนี้ก็ไปล้าง
แถวแถว บ้านนะครับก็ เนี่ยสภาพประมาณนี้ เช็ดเพิ่มนิดหน่อยหัวหาง ก่อนที่จะไปดูหัว เรามาดู ไล่จากตรงไหนเดี๋ยวดูรอบนึงก่อนนะ เนี่ยสภาพประมาณนี้ เป็น Isuzu GXZ นะครับปี55ปีนี้ก็เป็นปี65แล้ว นะปี65แล้วก็10ปีนะ10ปีกว่านะครับ เปลี่ยนเจ้าของนะครับผมน่าจะเป็นคนที่3นะครับที่ ผ่อนนะครับ คนแรกก็จะเป็นบริษัท PPM นะครับแล้วก็ คนที่2ก็คือบริษัท AS Service นะครับ ครอบครองแล้วก็มาอยู่ที่ผมเนี่ย เป็นมือคนที่ครอบครองคนที่3นะ กับสุริยา พาบรรทุกนี่เลย นี่ประมาณนี้ พาดูรอบนึงแล้ว เดี๋ยวพาดูอย่างละเอียดแล้วกันว่า ทำอะไรไปบ้างอ่ะเรามาจาก ด้านข้างก่อน ไล่จากด้านข้างนะครับ ไปด้านท้ายแล้วก็ย้อนกลับมาด้านหน้าแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนอ่ะ จากกระทะล้อพวกเนี้ย เป็นล้อเดิมอาศัยว่าพ่นสีบ่อยๆเอานะครับแล้วก็มีตัวครอบน็อตเนี่ยซึ่งเปลี่ยนใหม่ตลอดไม่ยอมขาดสายเลยเปลี่ยนเสร็จถ้ามันเก่าซีดผมก็ ทยอยใส่ไปข้างหลังนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่ตลอดอ่ะเริ่มจากล้อตุ๊กตามิชลินพวกนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ150 บาท190 บาท200แล้วแต่ร้านนะครับขายไม่เท่ากันนะ150 บาท190 บาท180 บาท200 210 220ก็มีตัวเนี้ยเราเอามาจากข้างหน้าซึ่งเขายืนอยู่ข้างหน้าแล้วมันเก่าซีดผมก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับส่วนตัวนั้นก็จะเป็นยืนอยู่หน้ากันชนซ้ายนะถ้าใครจำได้นะ ท่อ ก็ จากที่ ISUZU เขามีโบดังปู้อยู่แล้วนะครับเราอยากให้มันดังชัดขึ้นเราก็เจาะคอตัวนี้จำไม่ได้ตัวนี้ประมาณ500นะครับแล้วก็มี ปลายท่อนะครับปลายท่อตัวนี้ 1,800 บาทนะครับ ไม่ได้รวมส่งนะราคาส่งอีกต่างหากนะครับ 1,800 บาท แล้วก็จะมีไฟ ตัวนี้ตัวใหม่ก็จริงๆอันละ100แหละบางร้านเขาก็ บ่นนิดนึงนะฮะแล้วก็มี <laughs> นอกเรื่องนึงแบตนะครับแบตซื้อมาใหม่ราคาเทิร์น 2,300 บาทนะครับวันนั้นสตาร์ทมาติดจอดตอนสงกรานต์แล้วก็ไม่มีกระบะหน้าตรงหางเพราะว่าเราวิ่งตู้บางทีมันเปิดประตูตู้ข้างหน้าเนาะนี่มาต่อเลยบางโคนนี่ยางมีเปลี่ยนไปบ้างแล้วบางโคนยังเป็นเดิมอยู่นะ ยางก็มีเปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานส่วนไฟท้ายเนี่ย บางฝุ่นเนี่ยเป็นการซื้อมาจัดเองก็คือมีคลิปอยู่นะ บางฝุ่น ช่างกิโลมา 2,150 บาท160 บาทประมาณนี้อาตีประมาณ 2,000 นะครับแล้วก็เรามาซื้อเหล็กอีก200ติดตั้งเองนะครับ ประมาณนี้แล้วก็คอกตัวนี้ก็ช่างเก่งทำให้นะไว้เก็บผ้าใบนะครับส่วนไฟราวข้างผมพยายามซ่อมใช้อันเก่าอยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยนครับตั้งแต่อยู่กับเฮียบางโคนนี้ก็ตั้งแต่อยู่กับเฮียเลยยางคู่นี้ก็จะเป็นยางอัดดอก ยางอัดดอกบ้างยางโล้นบ้างยางแท้บ้างตัวนี้ก็เป็นยางหลบตาเส้นละ 4,000 ส่วนผ้าตัวนี้ซื้อตรงบางนาผืนละ30 บาทนะครับเดี๋ยวนี้แต่ก่อน3ผืน100นะครับ บางฝุ่นตัวนี้ก็จัดที่ จันยาผ้าใบนะครับเขาช่างกิโล กิโลละ80นะมันเป็นเงา2ด้านรู้สึกจะ 2,500 แล้วมีค่าเหล็กค่าติดตั้งค่าแผ่นสะท้อนแสงอะไรพวกนี้หมดไปประมาณ 4,600 นะจำราคาที่ชัดเจนไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละประมาณ 4,600 ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ สวยงามทีเดียว นะครับไฟท้ายก็ยังไฟเดิมอยู่ที่ผมใช้นะ นี่ ด้านนี้ก็ไม่แตกต่างกับจากฝั่งโน้นเนาะเดี๋ยวเราน้ำมันนะเอาไว้เผื่อฉุกเฉิน แล้วก็ ไหนบางฝุ่นฝั่งนี้ ราคาเดี๋ยวไปคุยข้างหน้านี่ประมาณนี้ถังน้ำมันมีบุบนะมีทำสีไปบ้างแล้วแหละก็จะมี นี่สติ๊กเกอร์ นี่ก็เพื่อน FC เรานะก็จะไฟจะประมาณนี้ มาด้านข้างนะครับมาด้านข้าง ท้ายคลิปครับ ตัวจับตัวนี้ก็ 1,500 บาท ซึ่งเราซื้อราคาที่ถูกกว่านั้นเราต่อวันนั้นซื้อหลายชิ้น ราคาเต็มอ่ะ 1,500 บาท ผมซื้อได้ 1,300 ตัวนี้คู่ละ 1,200 คู่ละ 1,200 ถ้าผิดต้องกราบขออภัย ข้างบนนั้น ก็ประมาณกันศาสตร์ประมาณคู่ละ 1,500 นะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้หมดแล้ว แล้วก็สเกิร์ตเนี่ยมันเป็นการผมเอาอันเก่ามันคันนี้มันมีมาอยู่แล้ว แล้วมันแตก ผมก็เอาอันเก่าไปเคลมด้วยที่เรา ทำผ่อนก็ใช้ประกันชั้นหนึ่งเคลมไปนะครับ ก็เท่ากับประกันชั้นหนึ่งได้เคลมแค่อย่างเดียวสองอย่าง และตัวหน้าตัวโครเมียมตัวนี้เราก็ซื้อมา 2,600 ร้าน PYC นครปฐมนะครับ เราพยายามแปลงอัปเดต ปกติหน้าเดิมเขาก็จะเป็นหน้าขาวหมดเลยเนาะ เราพยายามแปลงอัปเดตทำให้มันดูมีโครเมียมมีมิติให้มันเหมือนรุ่นใหม่หน่อยประมาณนั้น ส่วนเสาธงตัวเนี้ยผมก็พยายาม มากๆเลยนะครับ ก็คือมันมีอันเก่าอยู่แล้วแหละที่ลานที่เขาถอดทิ้งไว้นะครับ แล้วผมก็เอามาใส่ติดตั้งเอง ถูๆไถๆง่ายๆ ขายึดข้างบนก็ใส่ซิลิโคน แล้วก็ตัวเนี้ยก็เจาะกันชนด้านบน แล้วก็ยึดประมาณนี้ก็สวยงามนะเสาธง นี่มันช่วยในการเวลาเรามุดซอยเรียบๆแคบสายไฟต่ำๆมันก็จะชน เสาธงก่อนมันจะดังเลยตุ้ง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 เราจะระวังนะครับทำให้เราระวังขึ้นนะ เดี๋ยวจะพาดู ด้านบนเอาไว้สุดท้ายแล้วก็อีดาบพวกเนี้ย ผมไม่ได้ซื้อแหละเพราะว่าผมย้ายมาจากคันเก่า ตั้งแต่บริษัทสมาร์ทกิน WCR จำไม่ได้แล้วย้ายมาตุ๊กตาตัวนี้นะครับชุดเนี้ยจริงๆอ่ะมันประมาณ1,000 กว่าชุดเนี้ยทั้งขา ทั้งตุ๊กตาแต่ถ้าซื้อแยกขาน่าจะประมาณ600มั้งตุ๊กตาตัวละ200นะ แต่ผมซื้อที่บางนากม15ตัวนี้ตัวละ220เพราะว่ามันเป็น แอบเหมือนแท้นะครับส่วนกระจกนาซ่านะ ไอ้ครอบตัวเนี้ยเขามากับคันนี้อยู่แล้ว ครอบเงาจริงมันเป็นกระจกดำเนาะแล้วผมก็ซื้อขากระจก 1,800 บาทนะครับเป็นแบบหนาซื้อที่บางนากม15 1,800 บาทแล้วก็ซื้อใบไม้ฝั่งเนี้ยจำราคาไม่ได้ส่วนกระจกนาซาใบละ140 บาท นาซาหลังเต่าพวกเนี้ย140 บาทซึ่งรวมๆทั้งกระจกทั้ง หลังเต่ารวมๆนี่หมดประมาณ 8,000 หมดประมาณ 8,000 ผมค่อยๆซื้อทีละ10 บาน20 บาน30 บานนะถ้าใครได้ตามที่ผมก็จะรู้แหละนะว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวเนี่ยประมาณนี้ นี่ ก็จะเป็นนาซา นะ
สวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่ว่า
นี่ ประมาณนี้ครบหรือยัง ครบหรือยังครบหรือยัง อ่ะเดี๋ยวให้ดูชื่อบริษัทเก่า สติกเกอร์จะอยู่ด้านบนนู้นมองเห็นไหม เป็นบริษัท PPM นะครับแล้วก็มาเป็นของ SS Service แล้วก็ ตอนนี้สุริยาผ่อนอยู่นะครับก็อยู่กับสุริยาปีกว่าแล้วนะครับก็ เราเป็นรถร่วมนะครับ รถร่วม SS Service รถร่วม Sigma อีกทีเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เรา ตีตู้นอนนะครับประมาณ 4,000 กว่านะครับตีตู้นอนประมาณ 4,000 กว่า ก็จะเก็บของได้นะครับนี่ สายเป่าลมอุปกรณ์ ตัวนี้อีก 1,500 บาทนะครับตัวนี้ตัวจับแบบไทยที 1,500 บาทตัวนี้ซื้อที่ วันนั้นมาจากนครสวรรค์ตัวจับแบบไทยเทเนี่ยติดตั้งเอง ซื้อที่ เลยจากนครสวรรค์เขาเรียกชัยนาทนะครับจุดมองด้านบนก็จะประมาณนี้ชัยนาท คาดญี่ปุ่นก็75 บาทม่านก็จะประมาณนี้ที่นอนแล้วมันเก็บของได้แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย ประมาณนี้ 4,000 กว่านะ ร้านอยู่วังน้อยนะครับขาออก ส่วนขาจับซื้อมาจากชัยนาท อ่ะ ดู ฝั่งคนขับบ้างดูน้ำปงน้ำปัดดูไม้ดิว่ามันเท่าไหร่ นี่ ฝั่งคนขับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะถอยไปที่เดิม โอ้ลม ไม่พอตัวนี้ก็ไม่ จำไม่ได้ว่าตอนซื้อมาไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ไม่473,000นะไม่ก็ไม่เยอะนะ น้ำมันก็ก่อนที่น้ำมันจะขึ้นก็เมื่อคืนก็ไปแวะเติมมา คันนี้ ด้านบนก็เก่ามากแล้วนะครับรถ10 ปีเนาะ ข้างในก็จะประมาณนี้พัดลม คันนี้นะครับมี มาอยู่กับผมก็จะมีซ่อม ปั๊มน้ำนะครับ เปลี่ยนคลัตช์นะครับ2 อย่างหรือเปล่า2 อย่างแล้วก็ ที่เหลือก็จุกจิกนิดๆหน่อยๆนะ ตัวนี้ก็อยู่กับจริงๆก็เขากระจกบานเนี้ยก็จำเป็นอยู่นะเอาไว้ส่องกระจกนะก็อยู่กับรถนั่นแหละมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ข้างในอย่างอื่นพวกนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมๆเลยก็มีเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนนะครับตัวนี้เปลี่ยนเพราะมันถลอกตอนคันที่มากับเขาจะเป็นสีน้ำเงิน นะ GPS ก็มากับรถนะครับ GPS แล้วก็ยางปัดน้ำฝนก็เปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่ง มุมมองของ Isuzu ก็โอเคนะมุมมองจากด้านบนนะ เห็นไหมด้านข้างด้านหน้า ด้านซ้ายนะ ส่วนที่นอนก็ค่อนข้างกว้างนะเพราะว่าเราก็ อยู่นอนกันหลายคนนะลูก2 คน นะครับ จะเป็นสายชาร์จนะเก็บของนิดหน่อยนะ ก็ สุภัสสรก็นอนตรงนี้อัธวุฒิก็นอนทางนี้แล้วเขาก็จะขาสลับกันแล้วก็คุณอุทุมพรก็นอนตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะ บางครั้งก็ผูกเปลนะครับบางครั้งก็นอนที่รถนะ เอ้ยนอนที่เบาะนะเดี๋ยวถอยไปสักนิดหนึ่งก่อน พอ กระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเนาะครบหรือยังเนาะ เราทำอะไรเพิ่มเติมไปอีกไม่มีพัดลมเนี่ยพัดลมนี้ก็มากับรถเลยนะ มากับคือเฮียเขาทำให้ เฮียสมศักดิ์เขาทำให้มีทุกคันนะครับทำให้มีทุกคัน พัดลมผมก็ใช้ต่อเลยนะอายุมากแล้วพัดลม อ๋อนี่ไฟเพดานผมก็ใช้แบบนี้นะหลอดมันค่อนข้างสว่างกว่า ISUZU ก็ให้หลอด มานิดเดียวไม่ค่อยสว่างแล้วก็ ที่รองนั่งสำหรับคนเตี้ย ที่รองนั่งสำหรับคนเตี้ยว่าไงพอตเตอร์ สวัสดีท่านผู้ชมยังเอาสวัสดีไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพอตเตอร์ นะตัวนี้ก็กันรองเท้าร่วง เขามีข้อเสียอยู่นิดนึงเดี๋ยวผม ให้ดู ISUZU พออายุมากๆเข้า เนี่ย ตรงเนี้ย ใช้สายรัด ดั้งรวมนะครับแก้ตัวนี้มันเป็น6แฉกมั้ง เราเคยขันไปแล้วมันก็หลวมอีกขันไปแล้วก็หลวมอีกตัวนี้ก็แน่นตัวนี้หลวมอยู่ เตอร์เดี๋ยวปิดตู้ นี่ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่น้องๆแหละหลายคนแหละเขาเคยบอกให้ผมรีวิวให้หน่อยแล้วก็ไฟใต้ท้องก็จัดหลายหลอดอยู่นะ ไฟใต้ท้องก็จัดหลายหลอดอยู่นะครับ มีสีเขียวเต็มเลยแล้วก็สีน้ำเงิน ตรงกระจังหน้าใต้หมวกก็สีฟ้าตรงกระจังหน้าใต้หมวกก็ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนถ่ายให้อะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพยายามถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็นี่จะประมาณนี้เลย เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆกับเจ้า ISUZU นะครับ GXZ360 คันนี้ เปลี่ยนเจ้าของมา3คนรวมถึงกับผมด้วยนะ เป็นรถมือ3นะครับแล้วก็ อายุเขาอะปี55ตอนนี้มันปี65อายุ10ปีนะครับ10ปีเครื่องยังเดิมอยู่นะ เครื่องยังเดิมช่วงปลายระบบเครื่องยังเงียบยังนิ่งอยู่นะสำหรับหลายคนเขาก็ชมอยู่ว่าเครื่องค่อนข้างเงียบเนาะไอผมเนี่ยเลือกรถดูรถอะไรไม่ค่อยเป็นมากหรอกครับเพราะว่าผม ขับกับเฮียใช่ไหมขับคันนี้อยู่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ตามตั้งแต่แรกเนาะผมขับคันนี้อยู่แล้วแล้วผมอยากมีรถนะครับผมก็ปรึกษาเฮียให้หาให้พอหาไม่ได้แกก็ถามว่าเอาคันที่ขับไหมนะคันนี้ผมก็ ซื้อเฮีย1,900,000 บาทนะครับแต่ว่าเราเอาไปจัดไฟแนนซ์เนาะดาวแสนกว่านะครับเรื่องราวมากมายสำหรับช่องสุริยา พาบรรทุกสำหรับใคร ที่สนใจนะครับหรือชอบนะ สนใจเกี่ยวกับการออกรถก็สามารถปรึกษาได้นะชอบเกี่ยวกับการวิ่งตู้ก็สามารถปรึกษาได้นะครับแล้วก็ ขอพูดนิดนึงคือ ใครก็ออกได้แต่เวลาหางานที่วิ่งประจำมันค่อนข้างลำบาก เขาเรียกว่างานมีวิ่งแต่งานที่วิ่งสม่ำเสมอค่อนข้างลำบากถ้าใคร ผ่านจุดนั้นได้คือทำให้มีงานวิ่งสม่ำเสมอหรืองานประจำได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป 50% และที่เหลือก็ส่งงวดให้จบก็จบนะครับของเราส่งได้ปีกว่านะครับรายได้ก็มันมีอยู่แล้วแหละครับรถมันหาเงินให้คุณอยู่แล้วแหละแสนกว่าแต่คุณใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับไหนจะค่างวดไหนจะค่าจอดไหนจะค่าน้ำมันนะครับจิปาถะก็เลย ยังไม่มี ตังค์มากมายนะครับก็พอมีนิดหน่อยพอวิ่งงานได้นะบางเดือนช็อตบางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังก็ส่งกลับบ้านทั่วไปสำหรับสุริยาพันธุก็ทำงานคนเดียวอยู่ตอนนี้ก็ใช้ กินกัน4คนรวมถึงน้องหมานะครับเยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็เลี้ยงหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเรียกนะ มาแล้วนะครับ มา
ชิตา
ตัวนี้ก็จะเป็นน้องสีตานะครับอันนั้นกาแฟนะครับลิโพลิโพก็คือคุณนายประจำบ้านนะตอนย้ายลานก็นั่งหน้ารถมาลิโอ จะนอนทำไมลิโพเก่ง ก็มีอีตาลอีกตัวหนึ่งก็คือเราก็ ซื้อไก่ คู่ข้าวให้เขาทุกวันนะครับก็ อยู่กันหลายชีวิตนะก็ดูแลกันไปย้ายมาจากร้านเก่าก็เตอร์ลบกล้องนะเตอร์หัวบัง จะไปทางขวาเร็ว แล้วลุงจะปิดคลิปแล้ว อีกลบอีก มานี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครชอบให้ทำคลิป แบบไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านเดี๋ยวจะพยายามทำให้แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ
กาแฟ